สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ I think I think ที่แปลว่า ฉันคิดว่า ใช้ในการแสดงความคิดเห็นนะคะ เวลาที่เราอยากจะแสดงความคิดเห็นหรือมีคนถามเรา เราก็จะตอบว่า I think แล้วก็ตามด้วยประโยคที่เราคิดว่านะคะ ทีนี้เนี่ยในภาษาอังกฤษเรายังสามารถใช้ประโยคอื่นที่ใช้แทนคำว่า I think ได้ด้วยนะคะ Ways to say I think ก็คือคำอื่นที่ใช้แทนคำว่า I think I guess I guess ฉันเดาว่า guess แปลว่าเดานะคะ พอรวมกันก็แปลว่า ฉันเดาว่า I guess I I feel that I feel that ฉันรู้สึกว่า feel แปลว่ารู้สึก คำว่า that ถ้าในประโยคสนทนาในคำพูดก็จะแปลว่าว่านะคะ In my opinion In my opinion ในความคิดเห็นของฉัน opinion เป็นแปลว่าความคิดเห็นนะคะ วลีนี้วลีนี้จะใช้แบบเป็นทางการนะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นภาษาเขียนนะคะ หรือภาษาพูดแบบเป็นทางการ In my opinion ในความคิดเห็นของฉัน If you ask me If you ask me ถ้าถามฉัน หรือถ้าคุณถามฉัน นะ ถ้าเขาถามความคิดเห็นเรา If you ask me ถ้าถามฉัน หรือ to me to me ส่วนฉันว่า to me แล้วก็เติมประโยคข้างหลังไปในความคิดเห็นของเราค่ะ It is my view It is my view นี่เป็นความเห็นของฉัน ในมุมของฉันอะไรประมาณนี้ค่ะ View แปลว่า my view แปลว่ามุมมองของเรา ความคิดเห็นของเรา I believe I believe ฉันเชื่อว่า believe แปลว่าเชื่อ I believe ฉันเชื่อว่า As I understand it As I understand it ตามที่ฉันเข้าใจ understand แปลว่าเข้าใจใช่ไหมคะ ก็ถ้ามารวมกันแบบนี้ ก็แปลได้ว่าตามที่ฉันเข้าใจนะ as I understand it ก็จะมีเชื่อมเสียงนะคะ ตรง as as I แล้วก็ understand it To my mind, to my mind, to my mind จากใจนะ จาก จากในใจฉันเลยนะ อะไรแบบนี้นะคะ I would say, I would say ฉันจะพูดว่า ฉันจะบอกว่า From my point of view, from my point of view, from my point of view, from my point of view จากมุมของฉันนะ จากมุมมองของฉันนะ จากความคิดของฉันนะ ก็จะมีเชื่อมเสียงตรง point กับ point กับ of เป็น point of, point of. From my point of view จากมุมของฉันนะ จากมุมมองของฉันนะ I honestly believe that. I honestly believe that. ด้วยความสัตย์จริง ฉันเชื่อว่า honestly ก็คือแบบความซื่อสัตย์อย่างซื่อสัตย์นะ เอาแบบความสัตย์จริงนะ ไม่ได้โกหกนะ I honestly believe that. ด้วยความสัตย์จริง ฉันเชื่อว่า As far as I can see, as far as I can see. เท่าที่ฉันเห็นนะ แบบ เออ ที่ดูดูมาเนี่ย เท่าที่เห็นนะ เท่าที่ฉันรู้สึก เท่าที่ฉันดูดูมาอะไรแบบนี้ค่ะ As far as ก็คือแบบเท่าที่ผ่านมานะคะ เท่าที่ฉันเห็นนะ I assume, I assume ฉันสันนิษฐานว่า ฉันสันนิษฐานว่า I esteem that, I esteem that, I esteem that ฉันเชื่อว่า ฉันเชื่อว่า ฉันถือว่า ฉันเชื่อว่านะคะ I esteem that ก็ตรงที่เป็นจุดจุดจุดสามจุดนั้นก็คือให้เอาประโยคความคิดเห็นของเราเอามาเติมข้างหลังนะคะ โอเค that's it for today. ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษแล้วก็แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ at ห้าสิบเก้า abc นะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.